สวัสดีค่ะ สวัสดี ยามเช้าค่ะ เช้านี้ที่ร้านอำนาจผ้าใบค่ะ โอ้ยจะบอกว่า เอี๋ยว มาตัดผ้าใบอีกแล้วเหรอ ฮะ ตัดผ้าใบอีกแล้ว
อ้าวก็ผ้าใบมันยาวก็ตัดตัว
ผ้าใบมันยาวก็ตัดตัว
เออทำไม
ใช่เหรอ
อะไร
ไม่ใช่มาสั่งใหม่อีกแล้วเหรอ
สั่งใหม่อะไรดูมันเป็นผืนเก่า
ฮะ
มาเปลี่ยนสติกเกอร์ นั่นๆๆเห็นไหมอยู่ข้างหลังตัวเองทำไมไม่เปิดจมูกดู
มาแอบสั่งผ้าใบใหม่อีกแล้ว
ไม่ได้สั่ง
เดี๋ยวเธอ
จะมาสั่งตอนไหนล่ะ
ดู
ดู อะไรว่าแต่สั่งว่าแต่สั่ง
รอ อันนี้ก็
นู่น
ใส่หิน
ไอ้ที่ว่าไปประเทศลาวไม่ได้นะเขาเปลี่ยนให้ใหม่ช่างเขาบอกว่าเปลี่ยนให้ฟรี
อ๋อ
เข้าใจยัง
เอ้า รถคันนี้ไปลาวได้แล้วเหรอ
ฮะ
ไปลาวได้แล้วเหรอ
ไปได้แล้ว
แล้วทำไมจะมาเปลี่ยน
ฮะ
ไปลาวได้แล้วเหรอ
ไปได้แล้ว
<laughs> ไปได้แล้ว เออ อ่ะ ก็ สติกเกอร์นะคะของร้านอำนาจผ้าใบนะคะเมื่อก่อนจะเป็นรูปช้างนะคะสามเสียนนะคะ ล่าสุดที่เหมือนมีข่าวออกมาประมาณเกี่ยวกับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะประเทศเพื่อนบ้านเรา เกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะ ช่างอำนาจก็เลยเปลี่ยนแบบสติกเกอร์ใหม่นะคะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้
เปลี่ยนโลโก้
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนโลโก้นะคะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วทีเนี้ย FC คนไหนนะคะลูกค้าคนไหนที่มาตัดผ้าใบจากร้านไปนะคะ ก็แวะมานะคะแวะมาให้
ไม่ใช่ร้านอื่นมาเปลี่ยนนะ
ก็ตัดจากร้านช่างอำนาจไปอะค่ะก็แวะมาเปลี่ยนโลโก้นะคะเปลี่ยนสติกเกอร์นะคะที่ติดอยู่กับตัวผ้าใบนะคะ แต่ก่อนจริงๆอะผ้าใบผืนแรกเราน่ะเป็นลายของเอี๋ยวลั่นทุ่งนะคะเป็นลายตัวเองนะแต่ผืนใหม่ที่เราสั่งเนี่ยเราใช้โลโก้ของพี่อำนาจไป พอโลโก้ของพี่อำนาจมันก็เลยเป็นรูปช้างนะคะตัวเก่ามันเป็นรูปช้างลายเก่า
ถ้าใส่ของเราเองมันไม่ได้นอน
ซึ่งวันนี้เราผ่านมาตอนเย็นกลางวันเนาะกลางวันเราก็เลย ได้โอกาสพอดีค่ะได้โอกาสมีเวลานะคะก็ ให้ช่างอำนาจเปลี่ยนให้ใหม่นะคะเปลี่ยนให้ใหม่ให้ใหม่ ก็ประมาณนี้มันก็จะเป็นลายนี้นะคะสวยมากเลยอ่ะมีเทอร์โบมีวัดบูธ โลโก้ใหม่สวยค่ะตามแบบตามสมัยเนาะตามยุคตามสมัยด้วยสวย ก็นั่นแหละค่ะก็เอาโลโก้ออกนะคะเอาโลโก้ตัวช้างออกอ่ะทำเป็นโลโก้ใหม่นะคะโลโก้ใหม่ ใครที่ สั่งผ้าใบไปนะคะที่เป็นโลโก้เก่าก็ แวะมานะคะแวะมาหาได้นะคะอำนาจผ้าใบนะคะอยู่เส้น ปราสาท เขาเรียกเส้นอะไรนี่24 24
ใช่เป็น8
24ก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เราอยู่อย่างนี้เนาะเลี้ยวซ้ายนี่มันก็จะไป ประโคนชัย
ครับ
ประโคนชัยตรงไปนู่นเลี้ยวขวาก็จะเข้าปราสาทแล้วค่ะปราสาทนะคะอ่ะ ก็ นี่แหละ อยู่เส้น24เรานี่แหละค่ะ ซึ่งวันนี้เราผ่านมาอ้าว นึกว่าจะกางให้ดูไม่กางบอก
ผู้ดูเจกำลังทำอยู่ เกียร์กามันใหญ่
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนไปดูข้างในก่อน ก็ อันนี้ เนี่ยค่ะ นี่เลยเยอะแยะเลยของนะคะ เยอะของที่ใช้เกี่ยวกับรถบรรทุกนะคะ ของที่ใช้เกี่ยวกับรถบรรทุกนะคะเยอะมาก นี่ค่ะก็จะเป็นเนี่ย ผ้ามุงผ้าม่าน ผ้าม่าน แล้วก็เขาเรียกอะไร ผ้าใบนะคะคลุมรถนั่นแหละค่ะส่วน นั่นแหละ อันนี้ก็นี่งานเก่าเอามาซ่อมก็ได้นะคะงานเก่าซ่อมก็ได้นะคะ คือผ้าที่ว่ายังใช้ได้อยู่นะเอามาซ่อมได้ถ้ามันขาดนะคะ ถ้าอยากสั่งใหม่ก็ได้ถ้าใช้นานแล้วคุ้มแล้วเนาะ4-5 ปีบางคนใช้คุ้มเลย4-5 ปีนะคะอันนี้ก็เนี่ย เรากำลังเย็บอยู่ เปลี่ยนก็ FC คนไหนที่เคยสั่ง FC คนไหนที่เคยสั่งผ้าใบไปนะคะแล้วเป็นโลโก้เก่านะคะก็แวะมานะคะแวะมาหาช่างอำนาจได้
นี่ใส่โลโก้ใหม่ครับ
นี่ใส่โลโก้ใหม่นี่ค่ะสวยเลยโลโก้นี้ก็ ทันสมัยนะคะเป็นแบบ แฟชั่นวัยรุ่นขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งโลโก้นั้นก็ <laughs> โลโก้นั้น ก็ที่เคย มีปัญหานะคะมีปัญหาทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนาะเราก็เลยเอาตรงนั้นออกไป ใส่โลโก้ใหม่ นี่ อันนี้ก็ที่โอ้ ผ้าใบมันก็ผืนใหญ่เนาะมันต้องใช้พื้นที่นะคะนี่ก็นี่กลางผ้าใบ ทำงานอ่ะหยิบสองโอ้ เร็ว แป๊บเดียว อันนี้ก็เย็บ อันนี้เย็บทับเลยเหรอคะ หรือว่าอ๋อ
ไม่ตัดของเก่าออกจ้ะ
เอาของเก่าออกด้วยใช่ไหมคะหนูนึกว่าเย็บทับ มันก็จะนูนเนาะถ้ามันเย็บทับมันก็จะนูนนูนมันพองพอง ไม่สวย
ที่ทำได้เหรอ
นี่เลย แป๊บเดียวค่ะไม่นานไม่นาน เอามาเอาผ้าลงมาเย็บเย็บ ช่างทำแป๊บเดียวเสร็จตัวลูกไปแล้วแต่เอี่ยวกำลังมัดเก็บนะคะอันนี้ตัวแม่ตัวแม่ นี่ พับผ้าใบนะคะ เทคนิคนะคะ วิธีก็ อย่างว่าเนาะผืนมันใหญ่นะคะ พี่เขาพับ เอาตีนหนีบไว้ฝั่งหนึ่งแล้วก็จับพับนี่แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว เป็นธรรมดาผืนใหญ่ ก็จะพับเสร็จ เสร็จแล้วนี่ เรียบร้อยค่ะ ตัวแม่เอาไปขึ้นรถค่ะไปขึ้นรถ พอเสร็จแล้วก็แบกใส่โฟล์คลิฟต์ไปเลยนะมันหนักนะมันหนักอยู่นะ ก็ต้องยกขึ้นบนรถอีกอันนี้ก็จะไปดึงเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นอ่ะ นี่อันนี้ก็เช็คตามดเสร็จแล้วค่ะ เร็วมากแป๊บเดียวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยรอยที่แบบเรามองไม่เห็นเมื่อกี้ก็ช่างก็จะเปิดมุดเข้าไปในนู้นแล้วก็ไปดูนะคะไปดูนี่ ที่วงไว้นี่ก็คือ เป็นแผลนะคะต้องมาปะ ต้องมาซ่อมนะคะนี่เลยก็ เห็นหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะปะแล้วเนี่ย นี่ ปะร้อนอ๋อ นี่เลยค่ะ แบบนี้เลย ก็ อันนี้ก็คือเช็คตามดนะคะช่างอำนาจก็มีเช็คตามดให้ด้วยนี่ โอเคค่ะ FC นี่ค่ะ อันนี้ก็ไปด้านหน้ากันดีกว่าเรา นี่เลยผ้าใหม่ผ้าเก่าผ้าเก่าเอามาซ่อมได้ผ้าใหม่ก็สั่งตัดค่ะได้ตลอดนะคะมาปรึกษานะคะมาปรึกษามาถามนะคะว่าอยากได้ผ้าแบบไหนเบอร์ไหนตัวไหนนะคะมาคุยค่ะลองมาคุยมาสอบถามดูนะคะ ประมาณนี้เลยเยอะแยะค่ะของใช้เกี่ยวกับ สายบรรทุกนะคะ สายรัดบังฝุ่นโอ้เยอะมาก มาดูเอาค่ะ FC มาดูเอา เราก็ กำลังใส่ผ้าใบเรานะคะจะเสร็จละ ใส่สติกเกอร์ใหม่เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยใส่โลโก้ใหม่นะคะของอำนาจผ้าใบเรียบร้อย เลยเราก็ ใส่เสร็จแล้วก็จะปลายทางค่ะสุรินทร์ค่ะสุรินทร์ ก็ คลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีค่ะนี่ลองเข้ามาดูค่ะเข้ามาดู